เอาเอา
พึ่ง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 ไปเนี่ยพึ่งไม้พึ่งไม้น้องเต่าไหลน้องเต่าไหลอืมใจเย็นๆน้องใจเย็นๆ
กลับกลับเพียกลับ กลับอ่า อ่า อ่างาไม้เลี้ยวเพีย ครบเลิกแล้ว
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามหรือเล่นตามเป็นอันขาด ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ
เอาละเอาละเอาละครับสวัสดีเพื่อนๆทุกตัวเอ้ยทุกคนด้วยเด้อกลับมาพบกับใจอีกแล้วนะจ๊ะกับช่องใจเลี้ยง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 ไม่หยุดนั่นเองนะครับเพื่อนๆยังไงก็ฝากพวกมึงกด subscribe ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้จานหน่อยเด็ดเด็ดเด็ด มานะครับกลับมาเจอกันอีกแล้วท้ายสิ้นเดือนกุมภาพันธ์โอ้โหแป๊บเดียวเดือนนี้มียี่สิบเก้าวันด้วย นะครับเพิ่งผ่านปีใหม่มามันมาจะเข้าเดือนที่สามแล้วโอ้ไวมาก นะครับ ไม่ชอบเลยนะครับยิ่งอายุเยอะนี่ รู้สึกว่าเวลาผ่านไปก็แก่ไวขึ้นทุกวันนะครับเออเด็กๆนี่อยากให้ปีใหม่ผ่านไปไวๆพอโตแล้วไม่อยากนะครับเพื่อนๆเออพรามเยอะเหลือเกินไอสัตว์วันนี้เจอเกม มาเฟียมาแฮมเออนะครับลูกรักอีกหนึ่งเกมของค่าย พี จี สล็อต รู้สึกว่าจะดูดีนะแม้จะว่าวเยอะไปหน่อยพูดถึงฟรีสปินแต่แม่งวางบนนะลดไปแล้ว นี่แตกมานะครับไปพันเจ็ด โอ้โหดอกเดียวเอาเรื่องนะครับวันนี้ทุน สองพันหกร้อยสี่สิบเก้า เออนะครับกลับมาเจอกันอีกแล้วกับเกมนี้จะเล่นยังไงนะครับวันนี้ bet เท่าไหร่ตามดูได้ในคลิปนี้เลยและก่อนที่เราจะเข้าเล่นเกมนะครับก็ฝากในกลุ่ม Lucky Time กันเหมือนเดิมกลุ่ม Lucky Time คืออะไรนะครับง่ายๆเลยคือกลุ่มแจ้งเกมแตกวันละเจ็ดรอบตั้งแต่เก้าโมงเช้ายันสามทุ่มเลยก็แจ้งสามค่ายหลักๆ พี จี พี พี แล้วก็joker นั่นเองนะครับเพื่อนๆค่ายละสี่เกมแจ้งช่วงนี้เกมแตกหนักแตกกระจายอะไรก็ว่าไปแต่การแจ้งเกมมันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะบอกไว้ก่อนนะครับเป็นเรื่องปกติเลยสล็อตมีได้มีเสียอยู่แล้วขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่างด้วยการปรับ bet การเดิน bet ทุนด้วยที่สำคัญทุนนี่สำคัญสุดเลยเผื่อไว้แก้ตัวอ่านะครับเอาเป็นว่าใครสนใจเรื่องกลุ่ม Lucky Time คอมเมนต์แรกใต้คลิปกันเลยปักหมุดไว้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยว มาคุยกัน วันนี้ทุน สองพัน กว่ารอบที่แล้วทุนหนากว่านะ ก็แตกมาดอกเดียวอยู่เกียร์เลยเกมนี้ก็มีข้อเสียเออว่าวเยอะมากฟรีสปินแม้จะสิบห้าหมุน แต่แม่งก็ยังดีกว่าเกมอื่นๆอ่ะ เออเกมอะไรวันนึกไม่ออกแปดหมุนนั้นเน่าจัดเลย ล่าสุดเกมปั่นก็ออกมา พี จี แต่แม่ง ไอ้มังกรฟอร์จูนอะไอ้ดราก้อนฟอร์จูนอะโอ้โหอย่างเหี้ย โอ้โหแตกเบามากนะครับ กากสุดแล้วตั้งแต่มีตระกูลฟอร์จูนมาในส่วนตัวนะอ่ะเดี๋ยวเคาะก่อน bet ห้านะครับดูเชิงกันก่อน อืมเพลง อย่างเงียบเงียบอยู่นะตอนนี้ ยังไงเพื่อน โอ้นิ่งแปลกๆกว่านี้รอบนอกไม่จ่ายเลย โอ้โหเพลง แม่งอย่างชอบเลยไอสัตว์ เอ้ย ทำไมลายอย่างนี้วะ โอ้โห ผ่านไปยี่สิบหมุนเพิ่งมาจ่ายวายสอง โอ้ยเข้าในเกมแบบนี้นะมึงบันเทิงแน่ กุหลาบแดง หมวก รอบนอกนี่วายแม่งก็ กล่องนี่มันมันสุ่มนะเออจะออกคูณไม่ออกคูณนะไม่เหมือนในเกมในเกมนี่คือออกทุกดอกนะให้วายโปร เกมนี้ปั่นน่าจะยากนะครับเพื่อนๆดูทรงแล้ว โอ้โห โอ้โหแปลกๆวันนี้ จ่ายแปลกๆมากสถานการณ์แม่งไม่ค่อยดีแล้วโอ้โห โอ้โหมาแปลกๆแล้วเกมวันนี้ลายแม่งไม่สวยเลยอ่ะ ข้างนอกลายแม่งก็เป็นบ่งชัดนะว่าวันนี้เกมมาดีหรือไม่ดีนะ เออสามารถบ่งบอกได้นะครับดูดิ นี่เปิดบัวนะ กุหลาบแดง วาย วายสอง โอ้โหถ้าในเกมนี่สวยเลยลายเนี่ย มาถึงเวลาพอสมควรแล้วลุยสองพันสองเหลือร้อยเก้าสิบสาม เฮ้ย สิบห้าหมุนวัดกัน ขอให้ ลายจ่ายสักสวยนะสักเกือบร้อยแล้วก็คูณร้อยตกนะ ถือว่าเจ็บ จะมาตามนัดหรือเปล่า โอ้โหเนี่ยวาวก่อนโอ้โหวาวไปสามดอกแล้ว พอแล้วมั้งเมื่อยมือหมดแล้ว เรา โอ้โหเราไม่ตกช่องสามไม่งั้นสวยเลยเนี่ย โอ้โหหกหมุนไม่ได้เฮียอะไรเลยตอนนี้ เนี่ยพอเสียเกมเนี้ย โอ้โหบางทีก็เกินไปลูกพี่ ตอนนี้กูได้หกบาท โอ้โหเบ็ดสามสิบนะเฮ้ยกูไม่ได้ซื้อเบ็ดสามบาท สนับ สนับ แม่งกักว่ะวันนี้ โอ้โหไม่ค่อย work แล้ว ห้าหมุนตอนนี้สามสิบหกบาทเน่าจัดจัด สิบบาท ตอนนี้เจ็ดสิบแปดบาทมึงคิดเอาแล้วกัน ว่ามันเน่าเฟะขนาดไหน โอ้โห อุ๊ยอย่าบอกนะ โอ้โห โอ้โหโคตรเสียของ โอ้โห รายจ่ายแม่งยังกากอะ โอ้โหเสียดายคูณยี่สิบห้าสองดอกด้วย โอ้โหมาอีกแล้วในฟรีเกมนี้แม่งไม่ยากนะครับ โอ้โหไม่ค่อยตื่นเต้นเลยถ้าเป็นเกมอื่นนี่กูตื่นเต้นตาย มานะครับมีโอกาสแก้ตัวอีกสิบแปดหมุน โอเค ตอนนี้สี่ร้อยเก้าสิบห้าแม่งตามหลักนี่ต้อง สองพันต้องมีเลยนะโอ้โหลายนั้นเสียดายมากกูยี่สิบห้า วายสองมา มาเฟีย โอ้โหกระเป๋าสี่ กระเป๋าเล็กหมดเลย โอ้โห กระเป๋าใหญ่แม่งไม่มาพอรายจ่ายกากๆแม่งกระเป๋าใหญ่ออก โอ้ที่แบบนี้ลายสวย โอ้โหกระเป๋าสี่ใบ โอ้มาเฟียไม่หล่นด้วยช่วงแรก ตอนนี้พันแปด นี่อีกแล้วเพื่อน อย่าบอกว่าหล่นอีกนะ มาไหม ถ้ามานี่บันเทิงเลยนะ สี่สิบห้าหมุน มาขอลุ้นอีก กระเป๋าสองแล้ว ถาม กระเป๋าใหญ่ดูดิเห็นไหมไม่พอลายกากากเนี่ย โอ้โหคูณยี่สิบลงด้วย แต่ตอนนี้ใกล้ทุนเดิมนะสองพันสองแล้วลุ้นแปดหมุนที่เหลือ โอ้โหว้าวอีกแล้ว เบื่อหน่ายจริงๆเกมนี้ โอ้โห สามสิบหมุน นี่กูยังไม่คืนทุนเลยเนี่ยสามสิบหมุน ดอกสุดท้ายโอ้โหกูเชื่อแม่ง สองพันห้าสิบสอง สามสิบหมุนในฟรีตก โอ้โหกดแม่งเลย เดี๋ยวพอก่อนดีกว่า ไม่ใช่แม่งไม่พอไอ้สัตว์ตังค์ไม่พอ สองพันสองห้าสิบโอ้โหกระเป๋าสี่ในเกมไม่เจองี้วะ มาพอแล้วกดเลย มา เหลือสิบบาท โอ้โห รอบนี้มึงต้องมาแล้วเพื่อน ว้าวอีกแล้ว แม่งสิบห้าหมุนแรกนี่ ไม่จ่ายเลยว่าสังเกตเท่าหลายครั้งแล้วดูดิ โอ้โหหัวเสียแล้ว หัวเสียแล้วมาแบบนี้ ดูดิแม่งลายกากคูณยี่ห้าอีกเอาเข้าไป โอ้โหไอ้จังไร สาม เอ คูณสอง เจ็ดสิบเก้าบาทอีกแปดหมุน ในฟรีไม่ต้องเอาอะกูขอรายจ่ายเนี่ยรายจ่ายนี่ให้กูเถอะ ยังไง ยังไงเฮ้ย เฮ้ย กระเป๋าโอ้โหยี่สิบเอ็ดบาท คูณสามสิบด้วย โอ้โห แม่งเอ้ย ไม่ใช่ว่าไม่ออกนะกระเป๋าออกนะกระเป๋าใหญ่อะออกสวยด้วยสวยด้วยวันนี้แม่งลายยังกาก โอ้โห โอ้โหค่าสนับช่องสอง กูไหว้แล้ว วันนี้ ทำไมเนี่ย โอ้โหกระเป๋าเล็กแบบนี้จบ อือหือ ขาดทุนยับเลยเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า โอ้โหเหลือแปดร้อย คิดอะไรไม่ออกแล้ว บ่ายสองโอ้โหทำไมในเกมไม่เจออย่างนี้ล่ะเพื่อน ดูดิ กระเป๋าห้า แล้วแม่งสุ่มด้วยกระเป๋าใหญ่คูณร้อยคูณสิบ ถ้าคูณร้อยนี่เลยนะพันสี่ร้อยแปดสิบโอ้โหได้รอบนอกมา โอ้โหกูว่าแล้ววันนี้ลายแปลกๆตั้งแต่ข้างนอกแล้วนะครับเพื่อนๆแม่งกูปั่นหาลายสวยๆเพื่อจะซื้อ โอ้โหลายแม่งคือกระโปกหมามากไอ้สัตว์ต้องใช้คำนี้เลย และแม่งดอกแรกนี่คูณห้าสิบตกด้วยคูณยี่สิบห้าสองตัวรวมกันห้าสิบนะครับแต่ลายแม่งยังกากไม่งั้นจบตั้งแต่ดอกนั้นแล้ว แล้วก็ในฟรีหล่นโอ้โหสามสิบหมุนยังขาดทุนรอบไม้สองนี่เน่าเลย ซื้อไปสองพันสองพันสองสามสิบสองพันสองห้าสิบจ่ายมาเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า ยังไม่ได้ครึ่งถึงของทุนที่กูซื้อเลย แล้วก็นี่ได้รอบนอกมานะครับคิดอะไรไม่ออกเคาะเพลินๆโอ้โหแตกมาขาดทุนไปสี่ร้อยช่างแม่งมัน นะครับเดี๋ยวรอบหน้าค่อยว่ากันนะครับรอบนี้แข่งโป๊กเลยสิบกว่านาทีแล้วด้วย นะครับก็ควรจากไปฝากพวกมึงกด subscribe ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้จาหน่อยสำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับ